สวัสดีค่ะ นักศึกษาสกรระดับอำเภอจุน วันนี้มาพบกับคุณครูอัญชลีเตจบุตร ครูศูนย์การเรียนรู้ จะมาติวเข้มเติมเต็มความรู้ในรายวิชาภาษาไทย พท 21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักศึกษาอย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับคุณครูด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อที่ 1คำสั่งนะคะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ในข้อที่ 1 นะคะ ข้อใดคือประเด็นสำคัญที่ผู้ฟังควรให้ความสนใจมากที่สุดในการฟังข่าวสารจากโทรทัศน์ ข้อกอไก่ ชื่อผู้รายงานข่าว ข้อขอไข่ เวลา และช่องที่ออกอากาศ ข้อคอควาย เนื้อหาหลักและข้อเท็จจริงของข่าว ข้ององู ภาพประกอบที่ใช้ในข่าว นักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อที่ 1 นี่คือข้ออะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควายนะคะ เนื้อหาหลักและข้อเท็จจริงของข่าว ก็คือเป็นการฟังที่จับประเด็นสำคัญที่เน้นเนื้อหาหลักและข้อเท็จจริง ที่ใช้ฟังหรือดูเป็นหลักค่ะ ส่วนข้อกอไก่เป็นชื่อผู้รายงานข่าวเป็นเพียงรายละเอียดประกอบเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อขอไข่เวลาและช่องออกอากาศก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่มีอยู่แล้วค่ะ ส่วนภาพประกอบก็จะเป็นส่วนสนับสนุนของเนื้อหา ซึ่งบางครั้งอาจไม่ได้สื่อสารประเด็นหลักทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ข้อใดเป็นการใช้ภาษาและกิริยาท่าทางในการพูดที่เหมาะสมในโอกาสต่างๆ ข้อใดเป็นการใช้ภาษาและ กิริยาท่าทางในการพูด ที่เหมาะสมในโอกาสต่างๆ ข้อกอไก่ การใช้น้ำเสียงจริงจังและพูดเร็วเมื่อกล่าวแสดงความยินดีกับเพื่อน ข้อขอไข่ การแสดงท่าทีประจบประแจงเมื่อพูดขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโส ข้อคอควาย การกล่าวขอบคุณผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพและเป็นทางการ ข้ององู การยืนเท้าสะเอวและพูดนำเสนอโครงงานวิชาการค่ะ นักศึกษาคิดว่าข้อใดเป็น กิริยาท่าทางที่พูดแล้วเหมาะสมในโอกาสต่างๆนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อคอควายนะคะ กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ ผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพและเป็นทางการนะคะ เป็นการใช้ภาษากิริยาท่าทาง ควรสอดคล้องกับโอกาสและกับผู้ฟังด้วยนะคะ ส่วนข้อกอไก่ ที่ผิดนะคะการแสดงความยินดีควรใช้น้ำเสียงที่สดใสและเหมาะสมนะคะข้อขอไข่การขอความช่วยเหลือก็ควรแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้กับ ผู้ที่เราไปขอความช่วยเหลือนะคะส่วนข้ององูนะคะการนำเสนอโครงงานควรมีท่าทีที่สุภาพแล้วก็จริงจังค่ะ คำตอบนะคะก็คือข้อคอควายนะคะ ข้อที่2ต่อไปข้อที่3นะคะการอ่านแบบจับใจความสำคัญมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่ออะไร การอ่านแบบจับใจความสำคัญมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่ออะไรนะคะ ข้อกอไก่ อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องตามอักขระวิธีข้อขอไข่อ่านเพื่อความเพลิดเพลินข้อคอควายอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาหลักของเรื่อง ข้ององูอ่านเพื่อวิจารณ์ความสมจริงของเรื่อง ในข้อที่3คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนนะคะ ในส่วนข้อที่3นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนะคะอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาหลักของเรื่องนะคะเป็นการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านนะคะส่วน การอ่าน ออกเสียงได้อย่างถูกต้องตามอักขระวิธีก็จะเป็นจุดมุ่งหมายของการอ่านออกเสียงค่ะแล้วก็การอ่านเพื่อความเพลิดเพลินก็จะเป็นการอ่านเพื่อความบันเทิงนะคะ การอ่านเพื่อวิจารณ์เพื่อความสมจริงของเรื่องก็จะเป็นการอ่านแบบ วิเคราะห์และก็วิจารณ์ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ จากบทความต่อไปนี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่เน้นการพึ่งพาตนเองและการดำเนินชีวิต อย่างพอประมาณซึ่งจะช่วยให้บุคคลและสังคมสามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน ในสภาวะที่เศรษฐกิจโลกมีความผันผวน ข้อใดคือใจความสำคัญของบทความข้างต้นค่ะ ข้อกอไก่เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่มีประโยชน์มาก ข้อขอไข่การพึ่งพาตนเองเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ข้อคอควายเศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้สามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน ข้ององูทุกคนควรใช้ชีวิตแบบพอเพียง จากบทความข้อที่4นักศึกษาคิดว่า ข้อใดเป็นคำตอบที่ เป็นใจความสำคัญของบทความคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อคอควายนะคะเศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้สามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนเป็นใจความสำคัญ ของข้อความที่สรุปประเด็นหลักของเรื่องได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของ ข้อกอไก่ก็เป็นเพียงแค่การประเมินค่านะคะ ข้อขอไข่ก็จะเป็นข้อความที่ขัดแย้งกับบทความค่ะ ส่วนข้ององูก็เป็นส่วนหนึ่งของใจความสำคัญแต่ไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อความใดแสดงแนวคิดหลักของเรื่องที่อ่านได้ชัดเจนที่สุด ข้อความใดแสดงแนวคิดหลักของเรื่องที่อ่านได้ชัดเจนที่สุด ข้อกอไก่ ปัญหาภาวะโลกร้อนเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ข้อขอไข่ มลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ข้อคอควาย การใช้พลังงานทดแทน จะช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้นะคะ ข้ององู มนุษย์ควรตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม นักศึกษาคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องในข้อ 5 นะคะ เป็นคำตอบข้อใดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อ 5 ก็คือข้ององูนะคะ มนุษย์ควรตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นแนวคิด คือเป็นการรวบรวมประเด็นสำคัญของเรื่องที่อ่านได้นะคะ ส่วนข้อ กอไก่ขอไข่แล้วก็ข้อคอควายมันเป็นเพียงองค์ประกอบย่อยๆของแนวคิดหลักเท่านั้นค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ การวิจารณ์เนื้อหาของเรื่องที่อ่านควรทำอย่างไรนะคะ การวิจารณ์เนื้อหาของเรื่องที่อ่านควรทำอย่างไร ข้อกอไก่สรุปเนื้อหาตามความคิดเห็นส่วนตัว ข้อขอไข่ ตัดสินว่าเรื่องนั้นดีหรือไม่ดีนะคะ ข้อคอควายแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและอ้างอิงเนื้อหาที่อ่าน ข้ององูเปรียบเทียบเนื้อหาที่อ่านกับประสบการณ์ของตนเองนะคะ ในข้อที่ 6 คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนะคะ แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและอ้างอิงเนื้อหาที่อ่าน โดยการวิจารณ์คือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและมีหลักฐานประกอบจากเนื้อหาที่เราอ่านนะคะ ส่วนข้อกอไก่ที่ผิดก็คือจะเป็นการสรุป ที่ไม่เป็นกลางนะคะ และใช้ความคิดเห็นส่วนตัวมาร่วมด้วยนะคะ ข้อขอไข่ก็เป็นการตัดสินใจโดยไม่มีเหตุผลรองรับนะคะ ส่วนข้ององูก็จะเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ใช่การวิจารณ์เนื้อหาโดยตรงค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อใดคือคุณค่าที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมเรื่องสามก๊กนะคะ ข้อใดคือคุณค่าที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก ข้อกอไก่ ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีน ข้อขอไข่ได้รับความบันเทิงจากตัวละคร ข้อคอควายได้เรียนรู้แนวคิด เกี่ยวกับการวางแผนการรบและการปกครอง ข้ององูนะคะ คือถูกทุกข้อนะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อที่ถูกต้องที่สุดน่าจะเป็นข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะคะ เพราะว่าวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเนี่ยค่ะ จะเป็นการวิเคราะห์คุณค่าของวรรณกรรมที่มีหลากหลายมิติ มีทั้งความรู้ความบันเทิง แล้วก็ข้อคิดที่ได้ ก็จะมี ทั้งเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็มีตัวละครที่น่าสนใจ และให้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดคือมารยาทในการอ่านที่ถูกต้อง ข้อใดคือมารยาทในการอ่านที่ถูกต้อง ข้อกอไก่ นั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดแล้วเปิดเพลงฟังไปด้วย ข้อขอไข่ เดินไปเดินมาระหว่างอ่านหนังสือในห้องสมุด ข้อคอควาย พูดคุยกับเพื่อนในระหว่างการอ่านหนังสือในห้องสมุด ข้ององู นั่งอ่านหนังสือโดยตั้งใจโดยไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น คำตอบข้อที่ 8 ก็คือข้ององูนะคะ ก็คือมันก็เป็นมารยาทในการที่เราไปในห้องสมุดแล้วก็ไม่รบกวนผู้อื่น จะทำให้ผู้อื่นเสียสมาธิในการอ่านนะคะ ส่วนข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนะคะ ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าในห้องสมุดทุกคนที่ไปอ่านหนังสือก็ต้องการความสงบเงียบ แล้วก็การมีสมาธิในการอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ การอ่านหนังสือและสื่อสารสนเทศเพื่อพัฒนาตนเอง มีจุดประสงค์เพื่ออะไร การอ่านหนังสือและสื่อสารสนเทศเพื่อพัฒนาตนเองมีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะคะ ข้อกอไก่เพื่อให้มีความรู้ และทันสมัย ข้อขอไข่เพื่อฝึกทักษะการอ่าน ข้อคอควายเพื่อความบันเทิง ข้ององู เพื่อเขียนวิจารณ์นะคะ ในคำตอบข้อที่ 9 นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็จะคือ การอ่านก็เพื่อให้มีความรู้และทันสมัยนะคะ การอ่านเพื่อพัฒนาตนเองก็คือการมีเป้าหมายเพื่อให้มีความรู้ใหม่ๆและทันต่อเหตุการณ์นะคะ ส่วนข้อขอไข่ก็จะเป็นผลพลอยได้จากการอ่านนะคะ และก็ข้อคอควายแล้วก็ข้ององูนะคะก็เป็นจุดประสงค์เฉพาะทางไม่ใช่จุดประสงค์หลักของการพัฒนาตนเองค่ะ ต่อไปข้อที่10นะคะ แผนภาพความคิดมีความสำคัญอย่างไรในการจัดลำดับความคิด แผนภาพความคิดมีความสำคัญอย่างไรในการจัดลำดับความคิด ข้อกอไก่ช่วยให้สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างน่าสนใจ ข้อขอไข่ช่วยให้เห็นภาพรวมและความสัมพันธ์ของข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อคอควายช่วยให้สามารถเขียนรายงานได้ง่ายขึ้น ข้ององูช่วยให้สามารถจดจำเนื้อหาได้ทั้งหมด นักศึกษาคิดว่าในข้อที่10นะคะแผนภาพความคิดจะมีการจัดลำดับความคิดอย่างไรนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะช่วยให้ เห็นภาพรวมและความสัมพันธ์ของข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ แผนจะเป็นการจัดระเบียบความคิดให้เราอย่างเป็นระบบนะคะในส่วนของคำตอบที่ถูกนะคะคือข้อขอไข่ ส่วนในข้อที่ผิดเช่นอย่างข้อกอไก่นะคะก็จะเป็นผลพลอยได้ในการนำเสนอข้อมูลแล้วก็ข้อคอควายก็จะเป็นการสรุปที่กว้างเกินไปอะค่ะ ในส่วนของข้ององูก็เป็นเพียงการช่วยให้จดจำได้ง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่ความสำคัญหลัก ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่11ค่ะ การย่อความมีหลักการอย่างไร การย่อความมีหลักการอย่างไร กอไก่คัดลอกข้อความเดิมมาทั้งหมด ข้อขอไข่สรุปเนื้อหาสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเอง ข้อคอควายเขียนสรุปเนื้อหาให้ยาวกว่าต้นฉบับ ข้ององูใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปในเนื้อหาที่สรุป นักศึกษาคิดว่าการย่อความ มีหลักการ อย่างไรคะคำตอบที่ถูกต้องในข้อ11ก็คือข้อขอไข่นะคะ สรุปเนื้อหาสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเองนะคะ ในส่วนข้อกอไก่ที่ผิดก็คือ การคัดลอกข้อความเดิมมาทั้งหมดเนี่ยค่ะมันไม่ใช่การย่อความนะคะ ส่วนข้อคอควายหลักการย่อความ ก็คือต้องสั้นกว่า ต้นฉบับแล้วก็สรุปใจที่มีใจความสำคัญค่ะส่วนข้ององูนะคะการย่อความก็ไม่ควรจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 12 การเขียนอ้างอิงแหล่งความรู้ในการเขียนรายงานมีความสำคัญอย่างไร การเขียนอ้างอิงแหล่งความรู้ในการเขียนรายงานมีความสำคัญอย่างไร กอไก่ เพื่อให้งานเขียนดูน่าเชื่อถือ ข้อขอไข่ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ข้อคอควาย เพื่อให้เกียรติกับเจ้าของผลงาน ข้ององูถูกทุกข้อ คำตอบในข้อที่ 12 นี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะคะ ถูกทุกข้อ เพราะว่าการอ้างอิงแหล่งความรู้มีความสำคัญในหลายด้าน ทั้งการสร้างความน่าเชื่อถือ การให้เกียรติกับเจ้าของผลงาน และก็เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้สืบค้นต่อนะคะ ก็เป็นคำตอบที่ ข้ององูนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปข้อที่ 13 นะคะ ข้อใดเป็นการใช้ภาษาเขียนแบบชี้แจง ข้อใด เป็นการใช้ภาษาเขียนแบบชี้แจง ข้อกอไก่ โปรดปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ข้อขอไข่ ข้าพเจ้าขอชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อคอควาย วันนี้อากาศดีมาก อยากไปเที่ยวทะเล ข้ององู เชิญร่วมทำบุญทอดกฐิน ในข้อที่ 13 นี้นักศึกษาคิดว่าข้อใดเป็นการเขียนแบบชี้แจงคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ การเขียนแบบชี้แจงก็จะเป็นการเขียนให้ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจหรือว่าอธิบายเหตุการณ์นะคะ ส่วนข้อกอไก่ก็จะเป็นคำสั่งค่ะ ข้อคอควายก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าเราอยากไปเที่ยวโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้ององูก็จะเป็นคำเชิญชวนค่ะ ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ งานเขียนที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร งานเขียนที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร ข้อกอไก่ มีเนื้อหายาวและซับซ้อน ข้อขอไข่ ใช้ภาษาฟุ่มเฟือย ข้อคอควาย มีเนื้อหาที่ตรงประเด็น และใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ข้ององูใช้คำศัพท์ที่ยากเพื่อให้งานเขียนดูน่าสนใจ นักศึกษาคิดว่าในข้อที่ 14 ลักษณะงานเขียนที่ดีควรจะเป็นข้อไหนคะ ในข้อที่ 14 นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็นข้อคอควายนะคะ มีเนื้อหาที่ตรงประเด็นและใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายค่ะ เนื้อหาก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่กระชับและตรงประเด็นและใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ส่วนคำตอบที่ผิดส่วนข้อที่ผิดนะคะ ก็มีข้อกอไก่ ขอไข่ แล้วก็งองู ก็จะเป็นลักษณะของงานเขียนที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ข้อใดเป็นการเขียนบทร้อยแก้วประเภทบรรยาย ข้อใดเป็นการเขียนร้อยแก้วประเภทบรรยาย ข้อกอไก่ ณ บริเวณชายหาดแห่งหนึ่ง ท้องฟ้าแจ่มใส สายลมพัดโชยเบาๆ ข้อขอไข่ ความรักคืออะไร ใครจะตอบได้ว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ ข้อคอควาย ฉันขออวยพรให้เธอมีความสุขในวันเกิด ข้ององู เธอควรจะไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ นักศึกษาคิดว่าในข้อที่ 15 ข้อใดเป็นการเขียนร้อยแก้วประเภทบรรยาย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ การเขียนบรรยายคือการบอกเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ สถานที่หรือสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนในข้อที่ผิดก็คือข้อขอไข่นะคะ เป็นการเขียนประเภทแสดงความคิดเห็นเชิงปรัชญาค่ะ ข้อคอควายก็จะเป็นการเขียนอวยพรนะคะ ส่วนข้ององูก็จะเป็นการเขียนแบบออกคำสั่งเนี่ยค่ะ ในต่อไปนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ การใช้แผนภาพความคิดในการเขียนเรียงความมีประโยชน์อย่างไร การใช้แผนภาพความคิด ในการเขียนเรียงความมีประโยชน์อย่างไร ข้อกอไก่ ช่วยให้สามารถเขียนเรียงความ ได้จบเร็วขึ้น ข้อขอไข่ ช่วยให้เรียงลำดับความคิดได้อย่างเป็นระบบ ข้อคอควาย ช่วยให้สามารถเลือกใช้คำศัพท์ที่สละสลวยได้ ข้ององู ช่วยให้ได้คะแนนในการสอบมากขึ้น ในข้อที่ 16 นะคะ คำตอบก็จะคือข้อขอไข่นะคะ ช่วยเรียงลำดับความคิดได้อย่างเป็นระบบนะคะ แผนภาพความคิดก็จะ ใช้เพื่อจัดเรียงความคิดให้เป็นระบบก่อนที่เราจะลงมือเขียนนะคะ ส่วนคำตอบที่ผิดข้อกอไก่แล้วก็ข้อคอควายนะคะ ก็จะไม่ใช่เป็นประโยชน์หลักของการเขียนนะคะ ก็จะเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้แค่เท่านั้นนะคะ ส่วนข้ององูก็จะเป็นการคาดเดาผลลัพธ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 17 ค่ะ ข้อใดเป็นการนำสุภาษิตน้ำขึ้นให้รีบตักไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ข้อใดเป็นการนำสุภาษิตน้ำขึ้นให้รีบตักไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ข้อกอไก่ เมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ควรรีบคว้าไว้ ข้อขอไข่ เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก ควรรีบไปตักน้ำมาใช้ ข้อคอควาย เมื่อน้ำขึ้นควรรีบตักน้ำมาใส่โอ่ง ข้ององู เมื่อมีโอกาสทำความดี ควรรอให้โอกาสนั้นผ่านไปก่อน นักศึกษาคิดว่าการนำสุภาษิตที่น้ำขึ้นให้รีบตักเนี่ยค่ะ ควรมาใช้กับข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อกอไก่นะคะ เมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เราก็ ควรจะรีบไขว่คว้าไว้ก่อนนะคะ ส่วน ในคำตอบที่ผิดในส่วนของข้อขอไข่แล้วก็คอควายนะคะ มันจะเป็นความหมายที่ตรงตามตัวอักษรไม่ใช่ความหมายเชิงสำนวนนะคะ ส่วนในข้ององูนะคะ ก็จะเป็นความหมายที่ตรงกันข้ามกันค่ะ คือ ถ้าจะทำความดีแต่ต้องให้โอกาสนั้นผ่านไปก่อน ควรจะรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปข้อที่ 18 นะคะ ข้อใดคือการวิจารณ์วรรณกรรมที่เหมาะสม ข้อใดคือการวิจารณ์วรรณกรรมที่เหมาะสม ข้อกอไก่ การให้คะแนนวรรณกรรมตามความชอบส่วนตัว ข้อขอไข่ การสรุปเนื้อเรื่องว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ข้อคอควาย การแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหา โครงเรื่องและตัวละครอย่างมีเหตุผล ข้ององู การเปรียบเทียบวรรณกรรมกับเรื่องอื่น นักศึกษาคิดว่าการวิจารณ์วรรณกรรมที่เหมาะสมควรจะเป็นข้อไหนคะ ในข้อที่ 18 นะคะ คำตอบที่ถูกต้อง ก็คือข้อคอควายนะคะ การวิจารณ์วรรณกรรมก็คือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลในเชิงสร้างสรรค์ต่อองค์ประกอบต่างๆของเรื่องนะคะ ส่วนข้อกอไก่ ข้อขอไข่ และก็ข้ององูนะคะ เป็นการวิจารณ์ที่ไม่เป็นกลางและไม่มีเหตุผลประกอบค่ะ ต่อไปข้อที่ 19 นะคะ ข้อใดคือคุณค่าที่ได้จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ข้อใดคือคุณค่าที่ได้จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ข้อกอไก่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองการปกครอง ข้อขอไข่ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตชาวบ้านในอดีต ข้อคอควายได้เรียนรู้หลักธรรมทางศาสนา ข้ององูได้เรียนรู้การดำเนินชีวิตของคนชนชั้นสูง ในข้อ 19 นะคะ นักศึกษาคิดว่า คุณค่าที่ได้จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็คือข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตชาวบ้านในอดีตนะคะ เพราะว่าวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อของคนในสังคมในอดีตนะคะ โดยเฉพาะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ข้อที่ส่วนข้อกอไก่คอควายแล้วก็ข้ององูนะคะ ก็ไม่ได้ให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์โดยตรงอะค่ะ แล้วก็ข้อคอควายก็ไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาเป็นหลักด้วยนะคะ ส่วนข้ององูก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ของคนชนชั้นสูงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 20 ค่ะ ข้อใดแสดงให้เห็นถึงการใช้ความรู้ด้านการเขียนภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพ ข้อใดแสดงให้เห็นถึงการใช้ความรู้ด้านการเขียนภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพ ข้อกอไก่ การเขียนจดหมายสมัครงานเพื่อยื่นขอทำงาน ข้อขอไข่ การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศ ข้อคอควาย การนำเสนอผลงานวิจัยด้วยวาจา ข้ององู การอ่านข่าวสารธุรกิจจากเว็บไซต์ นักศึกษาคิดว่า ข้อใดเป็นการแสดงความรู้เกี่ยวกับการเขียนภาษาไทยในการประกอบอาชีพคะคำตอบในข้อนี้ก็คือข้อกอไก่นะคะ เป็นการเขียนจดหมายเพื่อยื่นขอสมัครงานนะคะ เพราะว่าการเขียนจดหมายเพื่อขอสมัครงานเป็นการใช้ทักษะการเขียนเพื่อนำเสนอตนเอง และคุณสมบัติให้เหมาะสมกับอาชีพที่เราจะไปสมัครงานค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นการใช้ทักษะในการพูด แล้วก็การใช้ทักษะในการอ่านมากกว่าค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอติวเข้มเติมเต็มความรู้ในรายวิชาภาษาไทย พท 21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรายวิชาต่อไป สวัสดีค่ะ